แบบเบาๆเบาๆหวังจะหลอกจับลูกแก้ว สำเร็จไหมสำเร็จไหม เอาเบาๆหน่อยนะเบาๆหน่อยเดี๋ยวลูกแก้วรู้ตัว
โอ้เวฟ เวฟ เวฟอย่าให้ฉันโมโหนะ แต่ฉันโมโหฉันจะกินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว มังกรเก้าไม้ อ่อนไหวพลิ้วไหวเหมือน Dragon Dance เป็นไงเป็นไงเป็นไง อ้าว ไปแล้ว ก็
เท่ไหมเท่ไหมมังกรหนุ่มแสนเท่วันนี้เราจะจับลูกแก้วให้ได้
ตอนนี้กำลังแปลเป็นเลข 8 infinity
ขอเสียงปรบมือดังๆให้มังกรด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ เย้จะจับได้ไหมเอ่ยวันนี
เลข8ของเราแปลว่าเฮงเฮงรวยรวย
้
infinity ชาวจีนโบราณถือว่าเป็นเลขมงคลของชีวิตเพราะฉะนั้น งวด
อ้าววิ่ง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 
16 ธันวาคม จะมีเลข8มาแล้วฉันโมโหแล้วนะ
ฟาดหัวฟาดหาง
อ้าวเวฟ เวฟเวฟ
เอาสิเอาสิจะจับได้ไหมเอ่ย
จะ เฮ้ย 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 จับได้ไหมล่ะ
ออกกำลังเอ็กซ์ไซส์ไอ้หนูตัวแค่นี้ รับรองสบายสบาย แต่เรามีลีลานิดหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ดู
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งกับมังกรเก้าไม้ ลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงหนึ่งเดียวของอำเภอชุมแสงและ นครสวรรค์ โอ้ โหลโหล นี่ นี่ เอา
จ้า ได้ไหมได้ไหม ล้อมกรอบเข้ามากระชับพื้นที่เข้ามาหน่อย อุ้ยหลุดออกไปได้แล้ว
อย่าให้ฉันต้องแสดงอภินิหารอีกนะ ฉันจะแสดงอภินิหารให้เธอดู พลังฉันมีเหลือเฟือ ลูกแก้วต้องเป็นของฉันซะโดยดี ฉันจะกราบทูลเง็กเซียนฮ่องเต้